พี่กิ๊กครับพี่กิ๊กมีการวางแผนเกษียณไว้ยังไงบ้างครับ
ก็ถ้าวางแผนเกษียณเนี่ยผมก็จะมองจากหลังไปหน้าครับในการวางแผนก็คือดูเป้าหมายก่อนว่าหลังเกษียณเนี่ยผมจะใช้เงินเดือนละประมาณเท่าไหร่ปีละประมาณเท่าไหร่นะฮะหรือว่าของบางอย่างที่มันแบบหลายๆปีซื้อครั้งก็ต้องทอนมาเป็นหลักปีนะครับพอเราได้เงินที่เราต้องใช้หลังเกษียณละเราก็จะกลับเข้ามา ตั้งเป้าของ portfolio ได้ว่าณก่อนเกษียณนะครับเราควรจะมี portfolio เป็นเงินมูลค่าเท่าไหร่หรือเป็นสินทรัพย์ที่สร้างรายได้ได้มูลค่าเท่าไหร่แล้วพอเราได้ ไซส์ของเงินลงทุนที่จะต้องมีก่อนเกษียณแล้วเนี่ยถึงย้อนกลับมาในชีวิตปัจจุบันละว่าเออเราต้องมีรายได้แบบไหนต้องมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ชีวิตในปัจจุบันเนี่ยเราต้องเก็บเงินเดือนละเท่าไหร่บริหาร portfolio ให้ได้อัตราผลตอบแทนตามที่วางแผนไว้